ครับวันนี้พวกคุณก็มาอยู่ช่วง pondgreen อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว ชุดการ์ดใหม่นะครับ เป็น Sil Max Booster Deck นะครับ XCBT 022 นะครับ ก็ในกล่องนี้ก็จะให้มา Chaos 1 ใบ Katana World 11 ใบ Dragon World 17 ใบ แล้วก็ Legend World 13 ใบนะครับ เป็นการ์ดชุดเสริม 42 ใบ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยดีกว่า ถ้าคลิปนานไปเดี๋ยวตัดเป็น 3 ช่วง แต่ผมว่าไม่นานขนาดนั้น เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจาก ขอแยกการ์ดกันนะครับ ผมจะเริ่มจาก Legend World เป็น World แรกนะครับอ๋อสำหรับการ์ดที่ผมสุ่มได้ของกล่องนี้ก็คือ Genome Upgrader Gear God เวอร์ชัน1000 นะครับ ก็ไม่มีอะไรบ้าง เรามาดูกันเลยดีกว่า Legend World ใบแรกนะครับ เวทมนต์แด่ผู้ที่ถูกเลือกไล่การนี้ได้เมื่อเรา ไม่มอนสเตอร์บนสนามเท่านั้น เพิ่มใส่ไอเทมไม่เกิน2ใบจากมือคุณไม่ต้องจ่ายค่า Epic Cost นะครับ เราเล่นกับเรวาทินอีกแล้ว โอ้ยตาย การเล่นและแปรธาตุของ ทิสเมจิสตุสนะครับ แคทคอจ่ายพลังชีวิต1หน่วย เลือกใช้ความสามารถ1อย่าง จากด้านล่างนี้ นำไอเทมวีรบุรุษ จากช่อง drop เรา1ใบกลับขึ้นมือ เคาน์เตอร์ วีรบุรุษทุกใบในสนามเราไม่สามารถนำกลับขึ้นมือได้ ด้วยความสามารถ ของการคู่แข่งจนจบ turn นะครับ ต่อไป Parasite อิกตาซิลนะครับ ยับหนึ่งโฟกัสไม่ดีเลย เป็นการ์ดเซตนะครับ ก็ มอนสเตอร์ในสนามไปสามไม่สามารถถูกทำลายได้ความสามารถของการ์ดคู่แข่ง เมื่อการนี้ถูกทำลายสำเร็จด้วยความสามารถการคู่แข่ง นำมอนสเตอร์จากช่อง drop ไม่เกิน1ใบขึ้นมือนะครับ เราเรียก Chaos ก็ได้ Legend World ก็ดี ต่อไปเป็นการไอเทมนะครับ ดาบราชันจำลอง ซูชิคาเรปลิก้านะครับ Power 6,000 มี2 Critical Epic Cost จากราชิตหน่วย ถ้าเรามีการ์ดที่ว่าดาบราชันในชื่อการ์ด ที่ไม่ใช่ดาบราชันจำลอง ซูชิคาเรปลิก้า จะต้อง ออกจากสนาม เราสามารถนำการ์ดนี้กับ บนสนามเราลงช่อง drop เพื่อให้การ์ดนั้นยังคงอยู่ในสนามได้ ถ้าบนสนามมันมีดาบสีไปลงมากฝ่าในการเป็นเรียก penetrate นะครับ โอ้ย ยาว ต่อไป item นะครับ ดาบราชันจำลอง Hostie Replica Power 3000 มี2 Critical เมื่อการ์ดนี้โจมตีถอด soul 1ใบจากการ์ด ถอด soul 1ใบจากการ์ด1ใบสามคู่แข่งนะครับ ต่อไป ดาบราชันจำลองโฮเลปติก้านะครับ Power 2000 มี2 Critical Counter เราสามารถนำการ์ดนี้ บนสนามเราลงช่อง drop เพื่อให้ครั้งต่อไป ที่พลังชีวิตเราได้รับความเสียหาย turn นี้ ความเสียหายจะลดลง2หน่วยนะครับ ต่อไปเป็นไม้ตายนะครับ ถ้าต้องห้าม Savage Form นะครับ ร่ายการ์ดนี้เมื่อไม่มี monster สนามเท่านั้น Cast cost จ่าย3 gauge สวมใส่ item วีรบุรุษ จากกองการ์ดเราไม่เกิน1ใบ โดยไม่ต้องจ่าย Epic Cost และสับกองการ์ดจากนั้น เราได้รับ Attack Phase เพิ่มนะครับ อันตราย โดยเฉพาะ deck ดาบราชัน Chaos Buddy King นะครับ Power 8,000 Defense 7,000 มี2 Critical เป็น monster size 3นะครับ Cast cost นำการ์ดสุดของการ์ดเข้าสู่ soul การ์ดนี้และจ่าย3 gauge เลือกการ์ดสนามคู่แข่ง1ใบแล้วมาทิ้งการ์ด monster จากบนมือ1ใบเพื่อทำลาย การ์ดที่เลือกนั้นมี Double Attack แล้วก็ soul guard นะครับ ต่อไป item นะครับ ดาบราชันลอกเลียนแบบ โรเบล่าและโรเบล่าเลปิก้านะครับ E Power 3000 มี2 Critical นะครับ Epic Cost จ่าย1 gauge เมื่อการ์ดนี้ Link Attack กับวีรบุรุษไปอื่นการได้รับ Double Attack จนจบการต่อสู้ แล้วก็มี Epic Change นะครับ ก็เป็นความสามารถที่เก่าแล้ว <laughs> สามารถเปลี่ยนการ์ดได้ ระหว่าง ช่วง Attack Phase หรือช่วงไหนไม่รู้ผมจำไม่ได้ ยิงการ์ดนะครับ เวทมนต์ Cast cost ยิงการ์ดบนจากบนมือ1ใบจั่วการ์ด2ใบเราสามารถได้ยิงการ์ดได้เพียงครั้งใน1 turn การ์ดสำหรับจั่วนะครับ นี่มาแล้ว ดาบราชันจำลอง ดาบเหล็กไร้นามเรฟิก้า Power 1000 มี1 Critical Defense 3,000 นะครับ หากในชีวิตเราถูกโจมตีด้วย monster Power 10,000 หรือสูงกว่า การ์ดนี้ได้ Power การ์ดนี้ได้ Defense บวกเพิ่ม 20,000 ไม่นับผลรวม จาก Link Attack แต่หาก Link Attack ด้วย monster Power 10,000 หรือสูงกว่า skill ยังเกิดผลนะครับ เมื่อการ์ดนี้โจมตี หากเราสวมใส่4ใบหรือมากกว่าทำลาย monster คู่แข่ง1ใบ กันก็ดี ตีก็ดี ต่อไปการ์ดเซตนะครับ Infallible เบดวอลนะครับ เซตอยู่บนสนาม เคาน์เตอร์ แอดนำวีรบุรุษที่เป็น มอนสเตอร์หรือไอเทมจาก สนามเราหนึ่งใบลงช่อง drop เพื่อเลือกใช้ความอย่างจากด้านล่างนี้ เราเพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn นะครับ ครั้งต่อไปที่พชิราความเสียหาย ใน turn นี้ความเสียหายจะลดลงเป็น0หรือจั่วการ์ดหนึ่งใบ ต่อไป ดาบราชันมารศักดิ์สิทธิ์ Excalibur Replica นะครับ Power 10,000 Defense Power 10,000 มี2 Critical Epic Cost ทิ้งการ์ดที่มีคำว่าดาบราชันในชื่อการ์ดจากมือ เราหนึ่งใบ ในช่องหลับเรามีรับรถ10ใบหรือมากกว่า ในระหว่างที่ต่อสู้ ที่การ์ดนี้โจมตีโดยไม่ใช่ link attack ถ้าบนสนามมีว่า10ใบหรือมากกว่า คู่แข่งไม่สามารถเคาน์เตอร์ได้นะครับ ก็สำหรับ Legend World ก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับ ต่อไป เป็น ทำเป็น EP 2 กับ EP 3 เลยแล้วกัน สำหรับ EP 1 อันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับผม